สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับเรานะครับ MJourney Channel นะครับผม วันนี้เราอยู่ที่โรงแรม Symphony of the Sea นะครับ
ใส่ไม่ได้จริงด้วย
มาแล้ว ก่อนอื่นเราให้ดูบรรยากาศภายในห้องพักนะครับ เดินเข้ามาก็จะเจอกับบรรยากาศอย่างนี้เลยนะครับผม ก็จะเป็นวิวทะเลสวยๆเลยนะครับ
วันนี้เรามาเป็นห้องเล็ก
โรงแรม Symphony นะครับ เป็นอันดับ 4 ดาวนะครับ ติดชายหาดบางแสนนะครับ ถือเป็นโรงแรมที่เงียบสงบมากนะครับ เพราะว่าจำนวนห้องมีไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็ผู้เข้าพักก็จะเป็นส่วนตัวเป็น private กันมากครับ เราจะปล่อยให้เพื่อนๆดูบรรยากาศภายในห้องไปเรื่อยๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไป จะไปสุดโน่นแล้วค่อยกลับมา โหลมดีมากเลยนะ
วันนี้เป็นวันพักผ่อนเราพักจริงๆ
พักผ่อนอีกแล้ว กาเต้ไปไหนแล้วกาเต้หลุดเฟรม
นี่ความสุข
เย่ ลมแรงมาก ถ้าเป็นสมัยก่อนนะเขาจะตกปลา <laughs> วันนี้จริงๆอ่ะเขามีกิจกรรมที่เกาะลอยด้วย เป็นโชว์ไฟ
ฮะ
ใช่ เกาะลอย ก็จะเป็นงานเทศกาลนะเนาะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่า <laughs> เมื่อกี้กดดูโอ้โหแม่งรถติดชิบเป่งเลย คงไม่ได้ไป <laughs> ตามเคย
อันไหนเกาะล้านอะ
เกาะล้านไม่ได้อยู่ตรงนี้มั่วแล้ว อ๋อนี่ก็ไปถึงหาดวอนนะเนาะนี่
อะไรอะ
มันก็จะมีรถที่เข้ามาข้างๆนะ
แต่ข้ามมาไม่ได้
แต่ข้ามมาไม่
อันนี้มันเป็น
คุณว่าเราเคยมีสถานการณ์นี้นะ ขับมาแล้วข้ามไม่ได้เว้ย
อันนี้เหมือนเป็นที่ส่วนตัวเขานะเขาน่าจะทำตึกเล็กๆอีกเพิ่มขึ้นเนาะตรงเนี้ยเนาะ
ใช่ คือถ้าเกิดประเทศไทยมัน ปลอดภัยมากแล้วก็ที่เป็นที่สาธารณะนะ เราก็อาจจะเอารถมาจอดแล้วก็นอนก็ได้นะ
รอ
ใช่ปะ ถ้าเราเอารถมาจอดแล้วนอนแถวนี้เป็นไง work ไหมจะ work ไหม กาเต้จะนอนได้ไหม จริงนะ กาเต้จะกล้านอนไหม
ให้เขานอน
ล่ะ ก็ว่ากันไป เช้าแล้วครับลงมาทานข้าวกันนะครับ เรามาเดินดูรายอาหารกันดีกว่าครับ นี่เริ่มต้นจาก น้ำร้อน นี่ครับสลัดบาร์นะครับ ถัดมาจะเป็นข้าวต้ม อร่อยมากครับนี่ดู
หมดแล้ว
หายหมดแล้วเครื่อง แต่เขาเติมเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นน้ำเต้าหู้นะครับ
อันนี้ข้าวสวย
ข้าวสวยร้อนๆอันนี้เป็น
คนให้ด้วย
station ไข่นะครับ มีต้มเลือดหมูด้วยนะครับ
ต้ม
ร้อนๆเลยนะ
หมู ไส้
ถัดมาก็จะเป็นไส้กรอกแฮม อะไรเอ่ยผัดเปรี้ยวหวาน ผัด อะไร
ไข่
ผัดเห็ด
อะไรอ่ะ
นี่ขาหมูอร่อยมากครับ
ขาหมูน้ำแดง
ว้าว
น่ากินนะ ผัดหมี่
ผัดหมี่เนาะอันนี้ก็อร่อย
มีหอยด้วย
ข้าวผัด
ของเรา
อืมเครื่องชงกาแฟ
อันนี้เป็น station ที่เป็นของพวกเครื่องดื่มนะครับ
อ๋อนมเย็น
อันนี้เป็นขนมปังนะครับแล้วก็ชุดโยเกิร์ตเนาะ ส่วนอันนี้เครื่องทำแพนเค้ก เวลาใช้เอาจานรองก่อนนะครับแล้วก็กด
น้ำหมู
แต่จะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงเนาะ เรามาหยุดที่ต้มเลือดหมูครับก็สั่งพี่พนักงานเนาะให้ทำให้ รสชาติได้อยู่นะอร่อยดี
ต้ม
นี่เป็นของที่เราตักมานะครับ นี
อาหาร่เขาน่ากินเนาะ
มี มีขาหมูด้วยนะไม่ค่อยเจอ เดี๋ยว
หลังจากทานข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เดินไปที่ชายหาดนะครับเพื่อย่อยนะครับ บรรยากาศดีมากครับ เนี่ยเราเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ Bangsaen ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ ไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วก็บรรยากาศที่เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งนะครับโรงแรมที่เราประทับใจนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอีกหลายที่เลยนะครับอันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ